สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ มาพบกันที่ร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เขตหนองจอกนะคะ มีนบุรีหนองจอกนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาชมรถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ วันนี้นะคะแบมจะพามาชมเป็น Toyota Innova นะคะ 2.0V เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ลูกค้าปี 2014 เครื่องยนต์เบนซิน นี่สภาพแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลย น่าใช้งานมากๆนะคะ สีเป็นออกบรอนซ์ทองนะคะ สีแท้เดิมโรงงานเลย มาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ นี่ เป็นรถปี 2014 นะคะ ล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานนะคะคันนี้ ตัว V ตัวท็อปสุดเลยนะคะ กระจกมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ราคาคันนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาชมภายในกันบ้าง นี่จะเป็นสีครีมนะคะ สีเบจ ก็จะตัดด้วยมีลายไม้สีน้ำตาลด้วยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะคันนี้ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เบาะสวยๆเลยนะคะ สภาพสวยมากๆ น่าใช้งานมากๆนะคะ นี่ เดิมๆเลยนะคะ สมบูรณ์มากๆ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันบ้าง คันนี้นะคะใช้งานไป 90,000 กว่าโลเท่านั้น ที่ร้านรับประกันนะคะ ไม่มีกอไมล์อย่างแน่นอน วิทยุใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่ เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ มีช่องวางแก้วตรงนี้ 2 ช่อง ภายในสวยๆเดิมๆเลยนะคะ มาชมตรงห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้แถวหลังสุดนะคะ แถว3นี่ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ แถว2ก็จะเป็นเบาะคู่แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีจอมาให้นะคะ นี่ใช้งานได้นะคะ ลูกค้า นี่ลูกค้าท่านใดสนใจอยากเข้ามาชมรถสามารถติดต่อสอบถามแบมเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์ 0942851746 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ที่เบอร์ขอรูปรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแบมจบการรีวิวไปเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ